สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ บ้านเราจะทำการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะ ทุกปีก็ต้องฉีดเพราะว่าเคยเป็นแล้วมันแบบว่าหนักหนาสาหัสมาก ฉะนั้นห้ามพลาดการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปกติเดือนพฤษภาก็จะฉีดทุกปี วันนี้นะคะ ก็ให้ที่โรงพยาบาลบางโพมาบริการฉีดถึงบ้านเหมือนเดิม แล้วก็จะมีสมาชิกมาฉีดเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะต้องไปตามเด็กๆก่อน พี่ป้อมอีป้อมตามนัชชาพี่กับพี่สาด้วย นี่คุณพยาบาลก็มาเตรียมข้าวของตรงหน้าบ้านเรานะคะ ตั้ง station ฉีดจากบางโพ เดี๋ยวจะต้องมีกรอกเอกสารด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่เด็กหญิงนัชชามาแล้วพร้อมฉีดไหม
ใช่ใช่
ฉีด
ฮะพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมฉีดไหมเจ็บไม่เจ็บป่ะ ไม่เจ็บ
หนูเคยไปฉีดที่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ให้วิตามินซี2ห่อด้วย
อ้าวแล้ววันนี้พี่เขาจะมีวิตามินซีให้หนู <laughs> แย่ละ
หนูฉีดแล
หนู้ฉีดแล้วเหรอเออใช่หนูฉีดแล้วไปนัชชากรอกเอกสารค่ะ
ว
ไปทำหน้างานน่ะ
ก็ไม่เป็น
เด็กหญิงนัชชา
ใช่แล้วจำได้นะชาฉีดไม่กลัวเลย
ใช่
ไป
นัชชาคนแรก
คนแรกเลยคนแรกไข้ไหนนะคะเดี๋ยวพี่วัดไข้หน่อยค่ะ
เด็กหญิงนัชชา
ไม่กลัวใช่ไหม
วัดเลย
ไม่กลัวอ่ะ
วัดไข้หน่อยนะคะ
ไม่กลัวแต่เมื่อกี้เดินมาบอกป้ากวางว่าหนูกลัว
37.3เอามา
แต่น่าเครียดนะ ฮะ ไม่กลัวแน่นะชาฮะ
37.4ตัวร้อนหรือเปล่าลูก
เขาเป็นคนที่ตัวอุ่นๆอยู่
เขาเป็นคนที่ตัวร้อน
อ๋อ
ตลอดเวลาค่ะ
อืม
37.3ได้อยู่ถ้าไม่เกิน 37.5
ได้อยู่
ปกติเขาจะเป็นตัวอุ่นๆตลอดเลยนี่นัชชา
ปกติจะเป็นคนตัวร้อน
ต้องให้ก่อนไหมนะชา
อ๋อนี่ไงพี่พยาบาลกอดให้
ให้พี่พยาบาลก่อนได้ไหม
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะ
โอเค
นี่มองมาทางนี้มองมาทางนี้นัชชาไม่ต้องมองเข็มมองมาทาง
เขาอยากมอง
นิดนึงค่ะ
ยิ้มด้วยแล้วยิ้มถ่ายรูป1 2 3ทำไมยิ้มแย่งั้นน่ะ เจ็บปะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเจ็บดีไหม
เจ็บเหรอไม่เจ็บ
นิดนึงค่ะ
เจ็บ
อ้าว
นิดนึงนะลูกนิดนึงนะคะ
ไม่เจ็บตอนเล็กๆหนูไม่เคยร้องไห้เลย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เห็นไหมเสร็จแล้วแป๊บเดียวนี่คนแรกเลยเอาตบมือพี่พิมตบมือให้
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
จะร้องไห้เหรอฮะ
ไม่ร้องหรอกเก่งจะตาย
อ่ะพี่ไปมาแล้ว
พี่พิมคนสอง
เก่งอ้าว
นัชชาคนหนึ่ง
เรียบร้อย
น้าชาบอกให้พิมพ์ที่เจ็บไหม
มันปวดปวด
ปวดปวด เอาไปไหนเดินไม่ได้ดูไปเชียร์พี่พิมพ์ก่อนนะ
อ่ะ
ไปเชียร์พี่พิมพ์ก่อนนะ
เชียร์พี่พิมพ์ก่อน พี่พิมพ์ชื่อพลิมาค่ะเด็กหญิงพลิมา นี่มาอีกสองคนแล้ว อาจารย์หลบพี่เขาก่อน
ปวดจูบนะ
เก่งจังเลย ไม่มี มองกล้องหน่อยเลย
ทำไมนัชชาทำหน้างั้นนะหันไปดูหน้านัชชาสิ
นัชชาทำหน้าอะไร
เจ็บ เจ็บแทนพี่ใช่ไหม
มันปวดเหรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวยามันเดินไง
ปวดนิดนึงนะคะลูกตอนยามันเดินนะ
เจ็บไหมพี่พิมพ์
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมพี่พิมพ์บอกไม่เจ็บเลย
ประมาณ 4 ชั่วโมงหนูก็จะมีอาการปวดหนักๆแขนก็ทานพารานะคะ
แต่เมื่อกี้นะ หนูก็เกือบร้องไห้แล้วจ้ะใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เกือบร้องไห้แล้วนะจ๊ะ
ลังเลอยู่จะร้องดีไหม
ครับเคยเกาะ
เอาครับมาไหมอ่ะ
ใช่เขามาฉีดวัคซีนโดยเฉพาะวันนี้ไม่ได้มีอะไร
จริงเหรอ
มีเคยฉีดที่บางโพจำได้เดี๋ยวเอาใบ
ก็ตอนนั้นที่มาฉีดกันที่นี่ใช่ใช่ เจ็บไหมนะจ๊ะ ปวดนิดนึง เก่ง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 
ป๊าป๊าธีรวัตรค่ะ
กลัวหรือเปล่า
ลูกอูกลัวไหนถามลูกอูสิ
ลูกกูหรือเปล่า
พิมพ์ป๊าป๊าจะกลัวไหมพิมพ์มายืนเป็นเพื่อนป๊าป๊าแล้ว <laughs> อ่ะดิ
ป้ากลัวไหม ไปทำ
เงียบเลยอ่ะป๊าแหมเงียบเลยนะ
ไม่ป้าทำได้
เออ แอบกลัวนิดนึง
อ้าวเดี๋ยวพี่ตายมาฉีดด้วย
ใช่มาเร็ว เร็วแล้ว
ได้ก่อนเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
นะจ๊ะไปบอกพี่ตายสิเป็นไงบอกพี่ตายสิ
ไม่เจ็บ
เออมันไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเลยแต่เมื่อกี้ตอนปาฉีดไปทำอีก
อันหนึ่งนะพี่ชายจะเป็นลม
ไม่เจ็บไหม
เมื่อคุณแม่สตรองมากแบบฉีดตัวเองได้เลย
ใช่
เวอร์ละ
แม่เข็มปักไปทุกวันไม่ก่อน
ไปพี่ตายไม่กลัว
สายทำท่าอะไรเนี่ย
สู้ๆยายทำแท้
ขนลุกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยพี่บอกไม่เจ็บเลยไม่ใช่หรอ
ทำไมอะคะ
เพิ่งไม่ยอมฉีด
ทำไมอะ
กลัว อุ้ยไม่ได้
ปวดตรงนี้นิดนึง
เกือบร้องไห้แล้วแม่จ๋า
เบียร์ก่อน
ขนเยอะจังเลย
คนเยอะก็หนักสิลูก
อย่าดูอย่าดูปิดปิดปิด
กอดไหมนะจ๊ะไปกอดพี่ตาย
ไปก่อนพี่สาย
ขอมือหน่อยได้ไหม
แล้วชอบให้กำลังใจพี่ชายหน่อยเร็ว
นะจ๊ะมาเร็วมาช่วยพี่ตายหน่อยเร็ว
กลัวมากเลย
พี่ชายจะร้องไห้แล้ว
หน้าซีดเป็นลมแล้วเร็ว
ทำเลย
ไปจับมือพี่ตายเร็วจับมือพี่ตายไว้
จับมือพี่ชายไว้จับมือไว้
ไม่เก่งนะคะ
เดี๋ยวจับมือพี่ตายหน่อยสิ
พี่ชายหลบหน่อยเร็ว พี่ชายจะหลับตาเพื่อน
ก็ไม่อยากเห็นไง
ดูหน้าพี่ชาย
พี่ชายเอง
บอกพยาบาลทำแรง
แต่เด็กก็กลัวเหรอ
ๆโกหก มันปวดนิดๆยามันเดิน
เจ็บนี่นะ
ไม่เชื่อ
อ่ะพี่ครับเจ็บไหม เออ
อะไรพี่ตายเจ็บเหรอ
มาฉีดยาค่ะ
กลัวไหม ไม่กลัวเก่งมากเลยเนี่ย สวัสดีพี่พยาบาลก่อน ไปนั่งเลย เย้ เก่งมากเลยนะเนี่ย
นับ1 ถึง 10นะลูก นิดนึงลูกนิดนึงฉีดแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เอ้า
เนี่ยแม่
ไม่ถึง10เลย
แม่มาเสร็จละ เก่งมาก เร็วเลยอ่ะ เก่งนะเดี๋ยวนะเบียร์กรอกเอกสารให้ด้วยนะคะ กับพ่อโอเคไหม
มันปวดอะ
มันปวด <laughs> ลงไปเจ็บอ่ะ
มันหน่วงหน่วง
แต่ว่าตอนฉีดไม่เจ็บเลยใช่ไหมโอเคงั้น bye bye ลากันไปก่อน
ตอนนี้มันช้า
อ้าว <laughs> ปิดคลิปไปประกอบกันแล้ว สวัสดีค่ะ อย่าลืม กด
กด
Subscribe กดไลค์
กดแชร์ค่ะ
ค่ะ bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
อันนี้นะคะก็คือเป็นที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเป็นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่งทุกๆปีประมาณพฤษภาใช่ไหมคะจะมีวัคซีนออกมาแล้วเราก็ฉีดอัปเดตทุกต้องฉีดทุกปี แล้วก็เราอ่ะจะไม่ยอมขาดเพราะเราเคยเป็นแล้วเข้าโรงพยาบาลไปด้วยโรคไข้หวัดใหญ่แล้วมันทรมานมาก แล้วถ้าเกิดปีนั้นที่แม่เข้าโรงพยาบาลน้องพิมเขาฉีดแล้วน้องพิมแบบเป็นน้อยมากไงเราก็เลยเห็นถึงความสำคัญที่ต้องฉีดนะคะ แล้วก็ ที่แม่บอกว่าให้โรงพยาบาลมาฉีดที่บ้านสะดวกมากแล้วเราก็แบบรวมคณะกันมาฉีดแบบนี้ ก็คือเขาก็จะคิดราคาเท่าไหร่นะคะ โปรโมชั่น600 บาทต้อง7คนขึ้นไปใช่ป่ะ8คนอ๋อแล้วก็ ถ้าใครบ้านอยู่ในบริเวณที่โรงพยาบาลไป service ได้ก็ลองติดต่อที่บางโพ ก็จะสะดวกแล้วเราก็รวมญาติพี่น้องมาฉีดหรือเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เมื่อกี้ขับก็ขับรถมาฉีดจากบ้านสะดวกกว่า ไปโรงพยาบาลมันจะมี overhead เยอะ แล้วก็จะเสียตังค์เยอะกว่านี้ เพราะว่ามันต้องมีค่าบริการโรงพยาบาลค่าหมอใช่ไหม
ค่าพบแพทย์ต้องไปพบแพทย์ด้วย
ค่าพบแพทย์ใช่ค่าพยาบาลค่าอะไรเต็มไปหมดเลย
เจ็บตรงนี้อ่ะ
เจ็บเหรอ
ใช่
เราไปโชว์ไปฉีดเราแน่เหรอ
พี่โชคไม่ฉีดเพราะพี่โชคฉีดไปแล้วปีที่แล้ว
เขาบอกเป็นไข้ห้ามฉีดพี่ชายตัวร้อนเป็นไข้
อะไรครับ
ก็ฉีดเสร็จตัวร้อนเลยค่ะพี่อู
ตัวร้อน
ตื่นเต้น
เขาตัวร้อนตั้งแต่ก่อนฉีดแล้วพี่สาย